สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำนะครับทาง YouTube ช่องคณิตคิดได้ม่วนๆนะครับ ในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเปิดเรียนใหม่ต้อนรับโควิด สิบเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูหนังสืออยู่ที่บ้านก็อย่าลืมนะครับ เข้ามาทาง YouTube ช่องคณิตคิดได้ม่วนๆนะครับ พบกับกับผมคุณครูกิตติเชษฐ์บุญสนิทนะครับ ผู้บรรยายให้ความรู้ก็จะได้สรุปสาระความรู้คณิตศาสตร์นะครับ ทุกระดับชั้นตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม หก นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาพบกัน นะครับ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ ก็คือรหัส เอ็ม หนึ่ง ที หนึ่ง นะครับ ในวันนี้ก็เป็นตอนที่สองนะครับ การบวกและการลบจำนวนเต็มนะครับ จะเป็นอย่างไรก็ขอเชิญติดตามรับฟังรับชมได้เลยนะครับ ครับในหัวข้อ หนึ่งจุดสอง นะครับ การบวกจำนวนเต็มนะครับ ก็เป็นหัวข้อต่อจากความหมายของจำนวนเต็มในคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ ในการบวกด้วยจำนวนเหมือนกันนะครับสำหรับจำนวนเต็มนะครับ มาดูหน้าตาของมันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรอย่างเช่นเราคุ้นเคยกันดีตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาแล้วนะครับ ก็คือสามบวกห้าได้แปดอย่างนี้นะครับเจ็ดบวกแปดได้สิบห้านะครับ ก็ได้ สังเกตดูว่าเป็นตัวเลขที่คุ้นเคยตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษานะครับ ตั้งแต่ตอนต้นตอนปลายมาเลยนะครับ เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ คราวนี้เมื่อเราดูในชั้นระดับม หนึ่งนะครับ ชั้นมัธยมก็จะเป็นจำนวนเต็มลบเอามารวมกันนะครับ อย่างเช่นลบแปดบวกลบสี่ก็จะรวมลบนะครับ อย่างนี้คิดเหมือนกับ สามบวกห้าเป็นแปดรวมกันเป็นแปดครับเจ็ดบวกแปดรวมกันเป็นสิบห้าอย่างนี้ ลบแปดบวกกับลบสี่ก็รวมกันนะครับ แต่เป็นการรวมกันแบบลบนะครับ ก็ได้ลบสิบสองอย่างนี้นะครับ ลองดูอีกตัวหนึ่งนะครับลบห้าบวกลบเก้าอย่างนี้ก็รวมนะครับ เป็นการรวมลบนะครับ คือเป็นการบวกด้วยจำนวนเหมือนกัน เห็นชัดไหมครับ เราจะคิดรวมกันลบห้าบวกลบเก้าก็รวมกันเป็นลบสิบสี่นี่คือการบวกด้วยจำนวนเหมือนกัน คิดแบบรวมกัน ชัดเจนนะครับ เหมือนสามกับห้ารวมกันเป็นแปด เจ็ดกับแปดรวมกันเป็นสิบห้า นั่นคือรวมพวกบวก แต่ทีนี้ด้านล่างนะครับลบแปดกับลบสี่นี่เป็นการรวมแบบลบ ลบห้ากับลบเก้าก็บวกกันก็เป็นการรวมแบบลบ ชัดเจนนะครับ ทีนี้ถ้าเราบวกด้วยจำนวนตรงกันข้ามนะครับ การคิดก็จะเปลี่ยนไป ตรงกันข้ามเป็นยังไงครับ ก็หมายความว่าตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบ อย่างเช่นลบแปดบวกด้วยสิบสี่เห็นไหมครับ เป็นการบวกด้วยจำนวนที่ตรงกันข้ามกัน คือตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบ ทีนี้ เวลาคิดก็ให้คิดแบบหักล้าง คือคิดลบกัน อย่างเช่น เรามาดูเลยนะครับว่าแปดกับสิบสี่ใครมาก สิบสี่มาก เพราะฉะนั้นสิบสี่เป็นค่าบวกคำตอบจะเป็นบวก เวลาคิดก็คิดสิบสี่ลบด้วยแปดเลยตอบหกอย่างนี้นะครับ ลองมาดูอีกตัวหนึ่งครับสามสิบบวกด้วยลบสิบเป็นไงครับก็เป็นการบวกด้วยจำนวนที่ตรงกันข้ามกันสามสิบเป็นค่าบวกสิบเป็นค่าลบเวลานำมาเชื่อมหรือบวกกันด้วยเครื่องหมายบวกก็คิดหักล้างกันเลยนะครับก็คือสามสิบบวกลบสิบก็คือสามสิบลบด้วยสิบนั่นเองก็เหลือยี่สิบเห็นไหมครับคิดแบบหักล้าง ทีนี้เครื่องหมายสังเกตดูว่าสามสิบเป็นค่าบวกตัวมากเป็นบวกจะตอบบวกถ้าตัวมากเป็นลบจะตอบลบคิดง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับลองมาดูอย่างเช่นสามบวกลบสิบสองเป็นการบวกด้วยจำนวนที่ต่างกันหรือตรงข้ามกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็คิดแบบหักล้างแต่สิบสองเป็นค่าลบค่ามากติดลบเพราะฉะนั้นคำตอบจะตอบลบเพราะฉะนั้นก็เวลาคิดก็คิดสิบสองลบสามเลยก็ตอบลบเก้าอย่างนี้นะครับ ชัดเจนนะครับลองดูอีกสักตัวหนึ่งอย่างเช่นลบสิบแปดบวกด้วยหกเป็นไงครับสิบแปดมากกว่าหก คือเรามองตัวเลขแบบไม่คิดเครื่องหมายนะครับ ก็คือมองแบบค่าสมบูรณ์นั่นเองค่าสมบูรณ์ของลบสิบแปดจะมากกว่าค่าสมบูรณ์ของหกแต่บังเอิญว่าสิบแปดมันเป็นค่าลบเพราะคำตอบก็ตอบติดลบแต่เวลาคิดคิดแบบหักล้างกันครับก็คือสิบแปดลบหกต่อสิบสองเศษสิบสองจะเป็นบวกหรือเป็นลบไปดูที่ตัวมากตัวมากคือสิบแปดเป็นลบเลยตอบลบอย่างนี้เวลาคิดนะครับให้มองลักษณะอย่างนี้ชัดเจนนะครับอีกทีหนึ่งนะครับการบวกด้วยจำนวนที่ตรงกันข้ามหมายความว่าตัวหนึ่งเป็นค่าบวกตัวหนึ่งเป็นค่าลบมารวมกันเวลาคิดคำตอบต้องคิดแบบหักล้างทีนี้หักล้างกันแล้วจะตอบบวกหรือตอบลบไปดูที่ค่ามากว่าติดลบไหมถ้าค่ามากติดลบตอบลบเหมือนกับสามบวกลบสิบสองอย่างนี้เห็นไหมครับค่ามากเป็นลบ คือลบสิบสองเวลาตอบก็ตอบมาเป็นลบเก้า ลบสิบแปดบวกหกเห็นไหมครับค่ามากคือสิบแปด คิดแบบไม่คิดเครื่องหมายนะครับสิบแปดกับหกให้มากสิบแปดมากสิบแปดเป็นลบคำตอบก็เป็นลบแต่เวลาคิดคิดหักล้างคือสิบแปดลบหกนั่นเองชัดเจนนะครับนี่คือการบวกด้วยจำนวนที่ตรงกันข้ามกับจำนวนที่เหมือนกันเห็นไหมครับสรุปทีนึงนะครับฝั่งซ้ายมือการบวกด้วยจำนวนที่เหมือนกันเราจะมาคิดแบบรวมกัน รวมกันแบบบวก หรือรวมกันแบบลบก็แล้วแต่นะครับฝั่งขวามือนะครับเป็นการคิดแบบหักล้างเพราะบวกด้วยจำนวนตรงกันข้ามทีนี้การหักล้างกันจะตอบบวกหรือตอบลบขึ้นอยู่กับว่าใครมากอย่างเช่นสองตัวบนนะครับที่ตอบหกกับยี่สิบ สองตัวบนนี้ค่าบวกมากกว่าสิบสี่กับสามสิบจะมากกว่าเห็นไหมครับ ข้างล่างครับที่ตอบลบเก้ากับลบสิบสองเพราะอะไรครับเพราะค่ามากติดลบเห็นไหมครับสิบสองกับสิบแปดติดลบลบสิบสองกับลบสิบแปดอย่างนี้ติดลบเพราะเวลาคิดก็คิดหักล้างและตอบ ค่าเครื่องหมายตามตัวมากชัดเจนนะครับ คราวนี้ลองมาดูหาผลบวกเลยนะครับเป็นโจทย์ปัญหาจงหาผลบวกของจำนวนต่อไปนี้นะครับอย่างเช่นเขาให้มาในเครื่องหมายวงเล็บใหญ่นะครับลบแปดบวกด้วยลบสี่แล้วก็บวกด้วยลบสิบสองถ้ามีเครื่องหมายวงเล็บใหญ่ก็ทำในวงเล็บใหญ่ก่อนนั่นคือลบแปดบวกลบสิบสี่ก่อนเป็นไงครับเป็นการบวกด้วยพวกที่เหมือนกันก็จับรวมกันเลยครับ ลบแปดกับลบสิบสี่เอ้ยโทษลบแปดกับลบสี่รวมกันก็ได้อะไรครับลบสิบสองนั่นเองก็บวกด้วยตัวหลังครับลบสิบสองตัวหลังแล้วก็ลอกลงมาเห็นไหมครับคราวนี้ก็เป็นการบวกด้วยจำนวนที่เหมือนกันอีกครับคือลบสิบสองบวกกับลบสิบสองก็รวมกันเป็นลบยี่สิบสี่อย่างนี้ชัดเจนนะครับ คราวนี้เราลองมาดูนะครับ ลบยี่สิบหกบวกด้วยในวงเล็บใหญ่ครับสิบสี่บวกด้วยลบสิบเอ็ด เราต้องทำในวงเล็บก่อนนะครับก็คือคู่สิบสี่บวกกับลบสิบเอ็ดก่อนนะครับคิดครับสิบสี่กับสิบเอ็ดใครมากครับเป็นการบวกด้วยจำนวนที่ตรงกันข้ามใช่ไหมครับคือสิบสี่เป็นค่าบวกสิบเอ็ดเป็นค่าลบเพราะฉะนั้นเวลาคิดคิดหักล้างครับแล้วใครมากสิบสี่มากสิบสี่เป็นบวกมันก็ตอบบวกครับก็คิดสิบสี่ลบสิบเอ็ดเลยคำตอบคือสามนั่นเองลบยี่สิบหกไม่ได้ทำอะไรลอกมาก่อนครับคณิตง่ายอย่างนี้นะครับจะแนะนำอย่างนี้นะครับว่ามีสองอย่างไม่คิดก็ลอกถ้าตรงไหนลอกเราก็ไม่ต้องคิดตรงไหนคิดเราก็ไม่ต้องลอกอย่างเช่นลบยี่สิบหกเราไม่ได้คิดเราก็ลอกมาก่อนครับเท่ากับลบยี่สิบหกลอกมาก่อนทีนี้วงเล็บหลังครับสิบสี่บวกลบสิบเอ็ดนี้เราคิดครับนิดนึงอย่างที่พาคิดเมื่อกี้สิบสี่มากกว่าลบสิบเอ็ดใช่ไหมครับสิบสี่มากกว่าสิบเอ็ดแต่สิบเอ็ดเป็นลบก็เลยตอบบวกชัดเจนนะครับตอบตามตัวมากนะครับสิบสี่ลบสิบเอ็ดเหลือสามนั่นเองคราวนี้ลบยี่สิบหกบวกสามครับคิดครับเราลอกไม่ได้แล้วนะครับเป็นการบวกด้วยจำนวนที่ตรงกันข้ามใช่ไหมครับ คือสามเป็นค่าบวกยี่สิบหกเป็นค่าลบเพราะฉะนั้นยี่สิบหกมากกว่ายี่สิบหกติดลบคำตอบเลยตอบติดลบเท่าไหร่ล่ะก็ยี่สิบหกลบสามก็ตอบลบยี่สิบสามอย่างนี้ครับเห็นไหมครับคำตอบคิดหักล้างคือสอง สามติดลบชัดเจนนะครับ เรามาดูอีกข้อต่อไปนะครับในวงเล็บใหญ่ลบสิบบวกสามนะครับคู่นี้ต้องคิดก่อนแล้วบวกตามมาด้วยลบสองคิดในวงเล็บใหญ่ก่อนครับลบสิบบวกสาม สิบกับสามใครมากสิบมากแต่สิบเป็นลบคำตอบเลยตอบลบ ก็ตอบแบบหักล้างกันนะครับสิบลบสามเหลือใครครับเหลือลบเจ็ดนั่นเองลบสองข้างหลังลอกมาก่อนครับพอลอกมาแล้วก็จะคิดอีกครับลบเจ็ดบวกลบสองเป็นการบวกด้วยพวกเดียวกันชัดไหมครับลบเจ็ดบวกลบสองคำตอบคือลบเก้านั่นเองครับ ลองดูอีกสักตัวหนึ่งครับลบสิบหกบวกด้วยในวงเล็บใหญ่ลบแปดบวกด้วยสิบห้า เราคิดวงเล็บใหญ่คู่หลังก่อนครับลบแปดบวกสิบห้าเป็นการบวกด้วยจำนวนตรงกันข้ามคิดหักล้างกันอีกครับสิบห้ามากกว่าแปดเพราะสิบห้าเป็นบวกคำตอบเลยตอบบวกแต่คิดคิดหักล้างครับสิบห้าลบแปดเหลืออะไรครับเหลือเจ็ดแต่ลบสิบหกเราไม่ได้คิดลอกมาก่อนครับลบสิบหกลอกมาก่อนแล้วก็คิดคู่หลังครับลบแปดบวกสิบห้าได้บวกเจ็ดชัดเจนนะครับเจ็ดเป็นค่าบวกคราวนี้เรามาคิดครับลบสิบหกบวกเจ็ดเป็นการบวกด้วยจำนวน ตรงกันข้ามอีกแล้วสิบหกเป็นค่าลบเจ็ดเป็นค่าบวกสิบหกคือค่ามากนะครับเราคิดไม่คิดเครื่องหมายก่อนค่ามากเป็นลบก็เลยตอบลบลบเท่าไหร่ล่ะก็สิบหกลบเจ็ดตอบลบเก้าอย่างนี้นะครับชัดเจนนะครับเราจะนำความรู้อย่างนี้ไปใช้บวกลบคูณหารทศนิยมกับเศษส่วนได้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับการบวกมีแบบบวกแบบรวมทำไมถึงรวมกันครับเพราะเป็นค่า อะไรครับจำนวนเหมือนกันเอามารวมกันถ้าจำนวนต่างกันเมื่อไหร่เอามารวมกันคือเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกต้องคิดแบบหักล้างชัดเจนนะครับ คราวนี้มาขึ้นหัวข้อ หนึ่งจุดสาม นะครับ การลบจำนวนเต็มเป็นอย่างไรนะครับ หลักการลบจำนวนเต็มนะครับ ก็บอกว่าให้เปลี่ยนการลบเป็นการบวกแปลแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเรื่องลบไม่มี มีแต่เรื่องบวก เพราะฉะนั้นให้เปลี่ยนการลบเป็นการบวกโดยยังไงครับ เป็นการบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบครับ ชัดเจนนะครับ เราลองไปดูในตัวอย่างเลย อย่างเช่นลบสิบห้าลบด้วยสิบเอ็ดเป็นเรื่องลบใช่ไหมครับ ใครเป็นตัวตั้งครับ ลบสิบห้าเป็นตัวตั้งอยู่นิ่งๆนะครับ ไว้ก่อนใส่วงเล็บไว้นะครับ จากนั้นเราก็เปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายอะไรครับ เป็นเครื่องหมายบวก บวกด้วยอะไร ในโจทย์บอกว่าลบด้วยสิบเอ็ดใช่ไหมครับ ก็บวกด้วยตรงข้ามของสิบเอ็ดคือใครครับ ตรงข้ามของสิบเอ็ดก็คือลบสิบเอ็ดชัดไหมครับ มันกลายเป็นเรื่องบวกแล้วนะครับ ก็เหมือนกันกับเรื่องบวกที่เราเรียนมาเป็นการบวกด้วยจำนวนเหมือนกันใช่ไหมครับ คือลบสิบห้าบวกด้วยลบสิบเอ็ดแล้วก็รวมลบเป็นลบยี่สิบหกครับหน้าตาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราเห็นลบสิบห้าลบสิบเอ็ดอ๋อคิดแบบรวมนั่นเองก็ได้นะครับ เราไม่ต้องไปผ่านการแปลเปลี่ยนลบเป็นบวกก็ได้ แต่พอ มาแปลลบเป็นบวกแล้วก็จะเป็นลบสิบห้าบวกลบสิบเอ็ดอย่างนี้นะครับ ชัดเจนนะครับลบสิบห้าลบสิบเอ็ดมันก็คือลบยี่สิบหกนั่นเอง เรามาอีกตัวตัวหนึ่งนะครับ คราวนี้เป็นเก้าลบแปด เก้าลบแปดก็นี้เหมือนลบเลขปฐมนั่นเองใช่ไหมครับเก้าลบแปดแต่เราอยากมาคิดแบบการหลักการของเรานะครับ เปลี่ยนลบเป็นบวกครับ บวกด้วยตรงข้ามของแปดก็ คือใครครับตรงข้ามของแปดก็ลบแปดไงครับ ใช่ครับ ทีนี้เป็นการบวกด้วยจำนวนตรงข้ามเห็นชัดนะครับเก้าบวกลบแปดบวกด้วยการอะไรครับตัวตรงข้ามก็คิดเหมือนลบก็คือเก้าลบแปดตอบหนึ่งชัดเจนนะครับ หน้าตาอย่างนี้ลองไปดูอีกสักตัวหนึ่งครับห้าลบสิบสองเราเคยเจอแต่สิบสองลบห้าใช่ไหมครับสิบสองลบห้ามันตอบเจ็ดแต่คราวนี้ห้าลบสิบสองตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนั่นเอง ก็เหมือนกับเก้าลบแปดนะครับเก้าลบแปดตอบหนึ่งแต่คราวนี้มันห้าลบสิบสองมันเป็นบวกไม่ได้ก็ต้องเป็นลบนั่นเอง แต่เราลองมาคิดโดยหลักการดูสิครับ ตัวตั้งห้าคงที่เปลี่ยนลบเป็นบวก บวกที่ตรงข้ามของสิบสองครับก็คือลบสิบสองชัดไหมครับ เป็นการบวกด้วยจำนวนตรงกันข้าม เวลาคิดคิดหักล้าง ใครมากครับสิบสองมากสิบสองเป็นลบเลยตอบลบ ก็คิดหักล้างสิบสองลบห้าตอบลบเจ็ดชัดเจนนะครับ เรามาอยู่สักตัวหนึ่งนะครับ ตัวสุดท้ายในหน้านี้นะครับลบสิบแปดลบด้วยลบหก ลบสิบแปดตัวตั้งลบสิบแปดเป็นตัวตั้งนิ่งๆไว้ก่อนนะครับ จากนั้นเราเปลี่ยนเครื่องหมายลบครับ หลังสิบแปดเป็นลบเปลี่ยนเป็นบวก บวกด้วยตรงข้ามของลบหกครับ เพราะมันลบด้วยลบหกเปลี่ยนเป็นการบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของลบหกก็คือหกก็กลายมาเป็นลบสิบแปดบวกด้วยหกเป็นไงครับ เป็นการบวกด้วยจำนวนที่ต่างกัน ก็คิดหักล้างกันครับลบสิบแปดบวกหกก็ถามว่าใครมากสิบแปดมากแต่สิบแปดเป็นลบคำตอบเลยตอบลบชัดเจนนะครับ คิดครับสิบแปดลบหกก็เหลือลบสิบสองชัดเจนนั่นเอง โอเคนะครับ คงชัดเจนนะครับว่าเมื่อไหร่ตอบบวกเมื่อไหร่ตอบลบนะครับ เวลาคิดเครื่องหมายบวก นะครับลองดูตัวมากตัวมากเป็นลบตอบลบตัวมากเป็นบวกตอบบวกคิดง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปแปลใส่ค่าสมบูรณ์ก็ได้โอเคนะครับ เรามาดูจงหาผลลบต่อไปนี้บ้างนะครับคราวนี้ในวงเล็บนะครับลบแปดลบด้วยสี่ลบแล้วถึงลบสิบสองเป็นไงครับถ้าลบลบต่อลบอย่างนี้รวมลบใช่ไหมครับแต่เราจะมาแปลก่อนก็ได้นะครับแปลในเครื่องหมายวงเล็บก่อนนะครับลบแปดเป็นตัวตั้งบวกด้วย ตรงข้ามของสี่ก็คือลบสี่เห็นชัดไหมครับอย่างนี้จากนั้น ก็เปลี่ยนเครื่องหมายลบอีกข้างนอกวงเล็บก็เปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนลบเป็นบวกบวกด้วยตรงข้ามของสิบสองก็คือลบสิบสองนั่นเองเรามาคิดคู่แรกกันก่อนนะครับลบแปดบวกด้วยลบสี่ก็คือลบสิบสองชัดไหมครับตัวหลังบวกด้วยลบสิบสองลอกลงมาจากนั้นก็รวมลบครับลบสิบสองบวกกับลบสิบสองก็รวมลบเป็นลบยี่สิบสี่นั่นเองครับ ผ่านนะครับเรามาดูข้อต่อมาครับในวงเล็บใหญ่นะครับลบสิบลบด้วยลบสาม แล้วถึงมาลบด้วยลบสองโอเคครับคิดในวงเล็บใหญ่ก่อนนะครับลบสิบเป็นตัวตั้งนิ่งๆไว้ก่อนเปลี่ยนลบเป็นบวกบวกด้วยตรงข้ามของลบสามก็คือสามนั่นเองทีนี้หลังวงเล็บใหญ่นะครับเราก็เปลี่ยนได้ด้วยได้ครับเปลี่ยนลบเป็นบวกบวกที่ตรงข้ามของลบสองใช่ไหมครับเพราะมันลบด้วยลบสองก็เปลี่ยนเป็นบวกแล้วก็ต้องบวกที่ตรงข้ามของลบสองก็คือสองนั่นเอง ชัดเจนนะครับคิดในวงเล็บใหญ่ก่อนลบสิบบวกสามเป็นการบวกด้วยจำนวนตรงกันข้ามอย่าคิดรวมเป็นสิบสามเด็ดขาดนะครับตรงนี้ไม่มีสิทธิ์เป็นสิบสามไม่มีสิทธิ์เป็นลบสิบสามเพราะมันบวกด้วยจำนวนที่ตรงกันข้ามกันต้องคิดแบบหักล้างเท่านั้น แต่สิบกับสามใครมากสิบมากสิบเป็นลบเลยตอบลบครับตอบสิบลบสามนั่นเองก็คือลบเจ็ดนั่นเองชัดเจนนะครับ ไม่ได้คิดรวมกันต้องคิดหักล้างครับสิบกับสามคิดหักล้างเป็นเจ็ดแต่สิบเป็นค่าลบเลยตอบลบคราวนี้ลบสองบวกเอ้ยลบเจ็ดบวกสองก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นการบวกด้วยจำนวนที่ตรงกันข้ามเพราะฉะนั้นไม่มีสิทธิ์เป็นเก้าหรือลบเก้าครับเราต้องคิดหักล้างไม่ตอบห้าก็ลบห้านั่นเองแต่เจ็ดมันเป็นลบเพราะฉะนั้นเลยตอบลบห้าครับข้อนี้ชัดเจนนะครับไม่มีสิทธิ์เป็นเก้าไม่มีสิทธิ์เป็นลบเก้ามีสิทธิ์เป็นห้ากับลบห้าแต่ดูที่เจ็ด เจ็ดติดลบเพราะฉะนั้นค่าลบเป็นคำตอบของเราคือลบห้านั่นเองนะครับลองดูตัวต่อไปเลยนะครับลบสิบเก้าลบด้วยในวงเล็บลบสิบแปดลบสิบหก เราจะมาแปลกันก่อนนะครับข้างนอกวงเล็บลบสิบเก้าแล้วก็ติดลบตรงนี้ลอกมาก่อนแปลเฉพาะเครื่องหมายในวงเล็บก่อนนะครับ เปลี่ยนนะครับจากลบเป็นบวกก็คือตัวตั้งลบสิบแปดอยู่นิ่งๆเปลี่ยนลบเป็นบวกแล้วนะครับมันลบด้วยสิบหกใช่ไหมโจทย์ลบด้วยสิบหกก็ต้องบวกด้วยตรงข้ามของสิบหกครับคือลบสิบหกนั่นเอง คิดเฉพาะในวงเล็บหลังก่อนนะครับเพราะเขาสั่งว่าต้องทำในเครื่องหมายวงเล็บใหญ่ก่อนคือลบสิบแปดบวกด้วยลบสิบหก เป็นเท่าไหร่ครับเป็นการรวมลบนั่นเองเป็นลบยี่สิบสี่ใช่ไหมครับข้างหน้าลบสิบเก้าลบนี้ลอกมาก่อนนะครับชัดเจนนะครับลบสิบแปดบวกด้วยลบสิบหกนะครับโทษนะครับเป็นลบสามสิบสี่นะครับรวมกันนะครับสิบแปดบวกสิบหกนั่นเองเป็นสามสิบสี่แต่ตอบรวมลบก็เป็นลบสามสิบสี่ เป็นไงครับมาอีกแล้วครับหน้าตาอย่างนี้เป็นเรื่องลบใช่ไหมครับก็เปลี่ยนเป็นเรื่องบวกครับตัวตั้งคือลบสิบเก้าอยู่นิ่งๆไว้ก่อนนะครับจากนั้นเปลี่ยนลบเป็นบวกบวกด้วยใครครับบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของลบสามสิบสี่คือใครครับก็คือสามสิบสี่เห็นชัดไหมครับตรงข้ามของลบสามสิบสี่คือสามสิบสี่ตรงข้ามของสามสิบสี่คือลบสามสิบสี่นั่นเองคราวนี้เป็นการรวมด้วยค่าที่อะไรครับ ต่างกันจำนวนที่ต่างกันอีกแล้วก็หักล้างกันอย่าคิดรวมกันเด็ดขาดครับสิบเก้ากับสามสิบสี่ต้องหักล้างกันแต่สามสิบสี่เป็นบวกเลยตอบบวกนะครับแค่นั้นเองแต่คิดหักล้างกันสามสิบสี่ลบสิบเก้าเลยครับคำตอบคือยี่สิบหกนั่นเองครับเห็นชัดไหมครับนี่คือหน้าตาของการลบจำนวนเต็มนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนโครงสร้างเป็นการบวกได้อย่างนี้นะครับก่อนจากกันนะครับก็ขอฝากคำคมไว้นิดนึงนะครับคิดได้และลงมือทำแล้วเราจะเก่งขึ้นนะครับอย่าลืมนะครับถ้าสนใจคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับจะได้มีเรื่องใหม่ๆมาให้ได้รับชมนะครับและอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งด้วยเมื่อมีสัญญาณเตือนจะได้เข้า มาดูได้ง่ายๆนะครับก่อนจากกันในวันนี้นะครับก็ขอฝากคำคมไว้แล้วนะครับคิดได้และลงมือทำแล้วเราจะเก่งขึ้นนะครับสามารถกดดูเรื่องต่อไปได้เลยนะครับ ใน เอ็ม หนึ่ง ที หนึ่ง หมายถึงม หนึ่ง เทอมหนึ่งนะครับในตอนที่สามหรือเรื่องที่สนใจทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ